ประนม หัตถ์ น้อม ศิรา ภิวาทบรมนาถ พุทธา อะ ระหัง สุริยา ติวะ จรอัสดรมาศแก้วพระอาทิตย์ สดใสผ่อง แผ้ว บนเขา อยู่ กา อันทร เทียนเล่มซ้ายบูชาพระอภิธรรม ธูปดอกที่หนึ่งบูชาพระมหากรุณาธิคุณ ดอกที่สองพระปัญญาธิคุณ ดอกที่สามพระมหากรุณาธิคุณ เรียนเชิญนะครับ คณะศรัทธาที่ผมเอ่ยชื่อเอ่ยนามมารับธูปจากเจ้าหน้าที่ ปักของบวงสรวงเซ่นไหว้นะครับ เสร็จแล้วก็นำปัจจัยเสียบที่แม่บายศรีนะครับ สำหรับปัจจัยที่เสียบแม่บายศรี เราจะถวายให้กับพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญคืนนี้ ซึ่งจะมีพิธีสวดเบิกนะครับ 4 วานด้วยกัน
ด้วยกัน นะแล้วก็จะได้ไปมุกไปตรงศาลานะครับ เพื่อจะได้ประกอบพิธีทางศาสนาไหว้พระรับเสเทธรรมแด่พระสงฆ์นะครับ
ภาพประวัติศาสตร์นะครับ ที่เราท่านทั้งหลายจะได้ร่วมกันยกฉัตรขึ้นเหนือองค์พระบรมธาตุ บุญทวีศรีจำบอน หลังจากได้สร้างมาหลายปีนะครับ เราได้ทำพิธีถวายอุโบสถ ส่งน้ำองค์พระธาตุเจดีย์ บุญทวีศรีจำบอนโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระวิสุทธิธรรมพิราช รองเจ้าคณะ จังหวัดลำปางองค์ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ กำลัง เจิมฉัตรนะครับปิดทอง กราบนิมนต์ท่านพระคุณเจ้าพิธีทุกรูปนะครับ ได้สวดเจริญชัยมงคลคาถา ขณะนี้พระเดชพระคุณได้ประพรมน้ำมนต์แล้วนะครับเป็นมังคละมงคล คณะสัตยาสาธุชนครับ
โย หิตยาสุจยมัง เลอปราชิตาปลัง สุมังคลังสุปปาตังโจ ตังสุขโนสุโมโตจะโจเยตังกัมมตา ปทากินังกาย เตปทากินันโต ทิยาโมเลสกยานังนันติวติตุนาปัตตกินังกายกัมมังวากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมปทากิเน
สาธุสาธุอนุโมทามิเอาละ ถึงพระองค์ดับสูญพระคุณยัง ประจักษ์ยังยืนแทน พระองค์ โปรดประทานพระธรรม ไว้ สำหรับ เป็นเครื่ ดับ ราคะ โทสะ และหนทางแปดอย่าง ล้วนทางตรง ประทานทรง แก่เราข้า เป็นนา บุญ